แล้วก็โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีกันด้วย ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบัติไรนะในวันนี้ครับผมก็จะพามาดูบรรยากาศจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับอันก็ อี พี สองกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเล่นที่ ข้างถนนนะฮะทุกคนอ่ะอันก็จะเป็นบรรยากาศนะทุกคน ทุกคนเห็นภูเขาไหมครับ คงไม่เห็นหรอกครับมันอยู่ด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ดูเอาละกันนะใช่ไม่อยากอธิบายเนาะผมก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะก็เพิ่งมานั่นแหละเออ
เจ็บมันไหนนี่
โอเค คลิป อี พี สองกับ อี พี หนึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ
คนหนึ่งกินเนาะ
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศครับ อันนี้ก็เป็นเวลากี่กี่โมงแล้วนะ
ปีใหม่ไม่สัญญา
น่าจะ
ไม่ไม่สัญญา
ไม่รู้แหละเออ เออทุกคนเราจะให้ดูบรรยากาศนะฮะ
เฮ้ยมันไปเล่นน้ำกันนี่ปะ ก็คนเดียว ผมยาว
อันนี้เราก็มาสามคนนะครับ ทุกคนครับ
ลงไปเนี่ยเอามาเก็บ
นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบึงนะฮะทุกคนนะ เป็นบึงพวกผมก็จะเดินลงไป ริม ริมบึงอะไปนั่งไปนั่งเล่นๆนะฮะ อีพีหน้าใครอยากให้ทำทำอะไรก็ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอก็ขอสักสองหมื่นไลค์นะฮะทุกคน ทุกคน เขาแข่งเรือนะฮะ เขาน่าจะซ้อมแข่งเรือนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ เอาละตอนนี้เอาแล้วฮะ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยสัส กล้องโฟกัสนะลูก ทุกคนได้ยินเสียงไหมตอนนี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ชุดหรือเนี่ย
ใครที่ใครที่เคยเห็นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนนะว่ามันคืออะไรนะ
กูเด็ก
โอเคทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นภาพไหมตอนนี้มันโคตรกากเลยนะ เขามาแล้วทุกคนนะตอนนี้เขาพูดภาษาอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ตอนนี้ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นภูเขานะครับแล้วก็จะมีก้อนเมฆเป็นปกติทั่วประเทศไทยนั่นเลยนะแล้วก็ทั่ว ทวีปนะมันก็จะมีก้อนเมฆครับเป็นปกตินะฮะ ไหน โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ก็ได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปเราไปแล้วก็ อี พี หน้าใครอยากให้ทำอะไรก็เม้นมาด้านใต้คลิปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พามาดูชมบรรยากาศตอน มันคืออะไรวะมันไม่ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กระปอง